นักจิตบำบัดได้มาแชร์ สาม วิธีครับ ที่เธอทำทุกวันเพื่อบริหารจิตใจแบบง่ายๆ ช่วยให้เราหยุดคิดมากดังนี้ครับ วิธีที่หนึ่งครับคุณฟังครับ คือการทบทวนความคิดให้เป็นบวก การทบทวนความคิดให้เป็นบวกในที่นี้นะครับ เราอย่าเอาไปรวมกับการที่แบบให้มองโลกสวยไปหมดทุกอย่างนะครับ อันนั้นเป็นการคิดบวกแบบไม่ค่อยจะดีนัก เพราะเราจะมองอะไรแต่ด้านมุมเดียวเท่านั้น ซึ่งการทบทวนความคิดให้เป็นบวกในที่นี้ จะช่วยให้เรานั้นประเมินเหตุการณ์ต่างๆ ในชีวิตประจำวันของเราที่เราเจอว่า นอกจากที่เราคิดหรือมองในมุมแบบที่แย่ๆ หรือแบบลบๆ มันจะมีด้านมุมอื่นวิธีอื่นในการคิดในการมองเกี่ยวกับสถานการณ์ตรงนั้น ให้เรามองตามความเป็นจริงได้หรือไม่ หรือความจริงเมื่อเรากลับเอาสติมาอยู่กับตัวแล้ว สิ่งลบๆที่เราคิดมันอาจจะไม่ได้เป็นแบบนั้นก็ได้ ตัวอย่างเช่น เราบ่นกับสามีของเราว่า โธ่เอ้ย ขี้เกียจโตเป็นขนเลย นอนทั้งวัน ให้ฉันเหนื่อยคนเดียวทั้งทำงานบ้าน ทำอาหารการกิน แล้วก็ยังต้องเลี้ยงลูกอีก อยากจะลาออกจากการเป็นเมียของมันเสียจริง ฮึ ช่วงโปรโมชั่นหมดแล้วสินะ การบ่นหรือระบายแบบนี้ครับ อาจจะทำให้เรารู้สึกดีได้สักแป๊บหนึ่ง แต่มันก็ไม่ได้ช่วยแก้ปัญหาอะไร แล้วเราก็มักจะคิดต่อไปว่า เราเกลียดสิ่งที่เป็นอยู่เสียจริง หรือคิดว่าเราจัดการมันได้แย่แค่ไหน แทนที่จะมีความคิดลบๆแบบเมื่อกี้ครับ ลองเปลี่ยนความคิดแบบนี้เป็นการทบทวนในเชิงบวกดูนะครับ ตอนนี้เรากำลังหงุดหงิดมากเกินไปหรือเปล่านะ ที่สามีของเรานอนทั้งวันก็เห็นอยู่ว่าเขาทำงานตั้งหกวันเหนื่อยตลอดตลอด วันหยุดเขาก็อยากนอนบ้างอะไรบ้างผ่อนคลายบ้าง ระหว่างสัปดาห์เขาก็ทำอะไรให้เราตั้งเยอะ นักจิตบำบัดท่านนี้บอกนะครับว่า รูปแบบการคิดทบทวนเชิงบวกแบบนี้ เป็นสิ่งที่บ่อยครั้งคนเรามักจะไม่ค่อยทำกัน เวลาที่เราอยู่ในสถานการณ์ที่เกิดอารมณ์ลบๆตรงหน้า แต่การทบทวนความคิดแบบนี้แหละครับ เป็นวิธีที่ง่ายและให้พลังในด้านบวกแก่เรา และช่วยบริหารจิตใจให้เรานั้นหยุดคิดมาก ช่วยให้เรานั้นหยุดความคิดฟุ้งซ่านไปเรื่อยได้ดีทีเดียว ต่อมาวิธีที่สองครับ ให้เราเขียนเรื่องที่ทำให้คิดมากลงบนกระดาษ แล้วหันไปทำอย่างอื่นก่อนสักพัก ตามธรรมชาติของสมองเราหากมีเรื่องที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้น หรือเรื่องอะไรก็ตามที่ทำให้เราต้องหนักใจ สมองก็จะมีปฏิกิริยาที่เข้าโหมดป้องกันตัวเอง และมันจะหลั่งสารความเครียด ทำให้เราคิดมาก ฟุ้งซ่าน และเป็นกังวล ซึ่งบางคนหากเจอเรื่องที่ทำให้คิดหนัก เราก็อาจจะเสียศูนย์ได้ ทำให้คิดอะไรไม่รอบคอบ หรือตื่นตระหนกคิดมากเกินเหตุ นักจิตบำบัดท่านนี้จึงพบว่าหากเราเขียนเรื่องที่มันทำให้เรานั้นต้องคิดมากลงบนกระดาษก่อนแล้วปล่อยมันทิ้งไว้สักพักหนึ่งอาจจะเป็นสักชั่วโมงสองชั่วโมงสามชั่วโมงหากมันเป็นเรื่องที่เราต้องตัดสินใจวันนี้หรือทิ้งไว้เป็นวันเลยก็ได้ครับหากมันเป็นเรื่องที่รอได้ เมื่อเราใจเย็นลงแล้วเมื่อเราโอเคแล้วเราค่อยกลับเอาเรื่องนั้นมาคิดต่อมันจะทำให้เรามีเวลาเพียงพอที่จะตั้งสติและคิดอะไรให้รอบคอบมากขึ้นไม่คิดไปตามอารมณ์แพนิคหรือความตื่นตระหนกของเรา ตัวอย่างเช่นภรรยาของเราไลน์มาบอกเรื่องบางเรื่องแล้วเราก็กดแบบแอบอ่านดูใช่ไหมครับเพื่อไม่ให้เขารู้นะเราก็พบว่าข้อความของเธอนั้นบอกกับเราว่าวันนี้เรามีเรื่องต้องคุยกันแล้วก็ส่งสติกเกอร์ที่เดาอารมณ์ได้ยากมาให้เรานะครับ เอาแล้วแทนที่เราจะตื่นตระหนกร้อนตัวใจเต้นแรงตึกตึกตึกหรือว่าเธอหรือว่าเธอแอบเห็นเราในวันนั้นหรือว่าเธอเจอเงินที่เราซ่อนเอาไว้แล้วเราก็รีบตอบข้อความของเธอไปแบบตื่นกลัวหรือเก็บเรื่องนั้นไปคิดมากจนไม่เป็นอันทำการทำงาน ก็ลองให้เราเขียนเรื่องนี้ครับลงในกระดาษของเราแล้วเอามันทิ้งไว้อย่างนั้นสักพักก่อนแล้วเราก็หันไปทำอย่างอื่นสักพักพอเราได้มีสติและก็ทบทวนแล้วว่าเอ๊ะเธอจะมาไม้ไหนนะเราก็ค่อยจัดการทีหลังครับค่อยตอบออกไปอย่างสงบจิตสงบใจใจเย็นหรือวางแผนรับมือไว้นะ วิธีนี้ช่วยให้เราไม่ตัดสินใจหรือทำอะไรขณะที่กำลังอยู่ในอารมณ์ตื่นตระหนกแพนิคฟุ้งซ่านหรือเก็บเรื่องนั้นมาคิดกังวลไปเรื่อยเปื่อย เพราะบางคนติดนิสัยคิดมากคิดเยอะคิดไปเองมโนไปก่อนและก็ชอบตอบสนองอะไรออกไปด้วยอารมณ์ใช่ไหมครับเพราะสำหรับบางเรื่องที่สำคัญเราอาจจะต้องการเวลาที่จะตั้งสติก่อนเพราะฉะนั้นครับการเขียนลงบนกระดาษก่อนแล้วทิ้งมันเอาไว้สักพักจะเป็นการให้เราได้มีระยะเวลาเพียงพอที่จะตั้งสติแล้วตอบสนองออกไป และต่อมาครับวิธีที่สามให้เราฝึกการขอบคุณแบบเฉพาะเจาะจง ในทางจิตวิทยาเรารู้กันอยู่แล้วว่าการแสดงความรู้สึกขอบคุณสามารถเพิ่มความสุขของเราได้ใช่ไหมครับแต่นักจิตบำบัดพบว่าการรู้สึกขอบคุณแบบซ้ำๆเดิมๆซ้ำแล้วซ้ำเล่าอาจจะกลายเป็นสิ่งที่ทำให้เรานั้นรู้สึกแย่ได้และทำให้ผลที่ดีต่อจิตใจนั้นลดลงได้ ดังนั้นครับคุณฟังครับเราลองฝึกการขอบคุณแบบเฉพาะเจาะจงดูนะครับ ตัวอย่างเช่นแทนที่เราจะเขียนในบันทึกประจำวันของเราทุกวันว่าฉันรู้สึกขอบคุณสำหรับสุขภาพร่างกายของฉัน แล้วก็ลองมาเปลี่ยนเขียนประมาณว่าฉันรู้สึกขอบคุณที่วันนี้ฉันตื่นมาโดยไม่มีอาการปวดหลังเลยและสามารถออกกำลังกายอย่างต่อเนื่องในวันนี้ได้ หรือส่วนตัวผมเองก็อยากขอบคุณ วันนี้ขอบคุณผู้ติดตาม The BookTeller ที่เข้ามาชมคลิปของเรา และให้กำลังใจกับเรา ผมก็ลองบอกว่า วันนี้ขอบคุณคุณวีนา คุณดารวี ในคลิปล่าสุดที่มอบถ้อยคำดีๆ และการสนับสนุนให้กับเรา ผู้เขียนเธอบอกว่าสิ่งนี้ครับ ช่วยให้เรานั้นจดจ่อกับวันนี้ แทนที่จะทำให้เรานั้นคิดมากเรื่องนามธรรมทั่วไป หรือแบบให้เราทำการขอบคุณเพื่อให้มันเสร็จเสร็จไปในแต่ละวัน การขอบคุณแบบเฉพาะเจาะจง ช่วยให้เราโฟกัสสิ่งที่เราได้รับมาอย่างลึกซึ้งมากขึ้น ทำให้เรารู้จักคุณค่าของสิ่งที่ได้รับมากขึ้น ช่วยปรับจิตใจของเราให้มีความสมดุลทางอารมณ์ได้ดีขึ้นอีกด้วยนะครับ ก็ลองนำทั้ง สาม วิธีนี้ไปปรับใช้กันดูนะครับ แบบไหนที่เราชอบก็ลองนำไปทำทุกวัน มันก็อาจจะช่วยเราได้นะครับ ทั้ง สาม วิธีก็เป็นวิธีที่ง่ายๆทำกันได้ทุกคน ทั้งวิธีทบทวนความคิดให้เป็นบวก วิธีเขียนเรื่องที่ทำให้เราคิดมากลงบนกระดาษ แล้วหันไปทำอย่างอื่นก่อนสักพัก และวิธีฝึกการขอบคุณแบบเฉพาะเจาะจงครับ ในตอนนี้ก็ขอขอบคุณคุณผู้ฟังนะครับ ที่ติดตามเรื่องราวดีๆจาก The BookTeller ครับ ชอบตอนนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดเลิฟ สนับสนุนกัน มอบกำลังใจดีๆให้กันได้นะครับ เพราะทุกๆกำลังใจของคุณมีความหมายกับช่องนี้เสมอนะจ๊ะ และพบกับสาระดีๆในอารมณ์สบายๆแบบนี้ได้เป็นประจำ สวัสดีครับ